สวัสดีครับทุกท่านมาพบกับเกษตรศิลปินนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นะครับผมวันนี้ก็จะมาอัปเดตผลการฟักไข่หอยโข่งใต้นะครับผม ที่ผมได้สั่งเข้ามา วันนี้ก็ได้ ประมาณ เก้า วันนะครับผม เก้า วัน ก็ ฟัก ออกเป็นลูกแล้วนะครับผมนี่ครับ ลูกหอยนะครับ หอยโข่งใต้นะครับ เดี๋ยว เราจะมาอัปเดตพร้อมกันนะครับ ผมจะแกะใส่ตะกร้านะครับผมว่า ไข่หนึ่งรังนี้ได้ประมาณกี่ตัวนะครับผม เดี๋ยวมาเริ่มแกะกันเลยครับ ก็ฟักเป็นตัวอย่างนี้ก็สามารถนำลงน้ำได้เลยนะครับผม ก็ในนี้นะครับ ที่มีแหนแดงเลี้ยงไว้นะครับผม ส่วนกล่องโฟมผมยกเลิกไปแล้วครับ ตอนนั้นเอาลอยในกล่องโฟมครับ ปรากฏว่ามี ลูกน้ำยุงนะครับผม ก็เททิ้งไปแล้วครับ ก็มาแกะเลยครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบเจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สอง สาม ยี่สิบห้า หก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ก็ผมลองแกะและนับแล้วนะครับผม ได้ ยี่สิบเก้า ตัวนะครับผม รังนี้ครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะ ปล่อยลงน้ำเลยนะครับ นี้ก็แกะแล้วก็ปล่อยลงน้ำได้เลยครับ นี่นะครับ ทุ่นลอยที่ฟักไข่นะครับผม นี่ครับปล่อยลงใน ถังดำนี้นะครับผมที่ผมใช้เลี้ยงแหนแดง ก็มี แหนจอกอื่นปนด้วยนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับกับ เกษตรศิลปินครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ